สัญชาตญาณแรกสุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยเนี่ยก็คือการปกป้องลูกใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าความตั้งใจดีของเราเนี่ยมันดันไปขวางทางการเติบโตของเขาซะยิ่งล่ะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่อาจจะท้าทายความรู้สึกของหลาย ๆ คนกันครับ เนี่ยแหละครับคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย ความเข้มแข็งเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราปูทางให้ลูกเดินสบายๆนะครับ แต่มันเกิดจากการที่เขาได้เผชิญหน้ากับมันด้วยตัวเองต่างหาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเป็นยังไง ไอ้การปกป้องที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลย แถมยังมีชื่อเรียกเป็นจริงเป็นจังด้วยนะ มาดูกันดีกว่าครับว่าเทรนด์การเลี้ยงลูกแบบที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาแบบไหนกันบ้าง คือต้องบอกว่าความรักความอยากปกป้องลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่ในยุคสมัยนี้เนี่ยมันดูจะเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้นเลย ซึ่งเบื้องหลังลึกๆแล้วเนี่ยมันมาจากความกังวลของตัวพ่อแม่เองนี่แหละ จนกลายเป็นรูปแบบการเลี้ยงลูกที่ชัดเจนมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับ คำนี้หลายคนน่าจะคุ้นหูกันดีเลย helicopter parent หรือผู้ปกครองแบบ helicopter ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีฮอบินวนอยู่บนหัวลูกตลอดเวลาเลย พอเห็นปัญหาปุ๊บโฉบลงมาเคลียร์ให้ทันที ไม่เปิดช่องให้ลูกได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว แบบต่อมาครับผู้ปกครองแบบเจ้ากี้เจ้าการ อันนี้จะมาแนว micro manage เลย คือจัดตารางชีวิตลูกแบบเป๊ะๆ ทุกกระเบียดนิ้ว ตื่นมากี่โมงทำอะไร เรียนพิเศษอะไร คือทุกนาทีต้องมีเป้าหมาย ไม่เหลือที่ว่างให้เด็กได้หายใจ หรือคิดอะไรด้วยตัวเองเลย และแบบสุดท้ายผมว่าคำนี้เห็นภาพชัดสุดๆเลย ผู้ปกครองแบบเครื่องตัดหญ้าหรือ lawnmower parent คือไม่ได้รอให้เจอปัญหาก่อนนะครับ แต่จะวิ่งนำหน้าไปเลย ไปตัดหญ้าเคลียร์ทางให้เรียบเตียน คือทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าเส้นทางของลูกจะไม่มีอุปสรรคขวางอยู่แม้แต่ชิ้นเดียว เอาละครับ พอเราเห็นภาพรวมของพ่อแม่สามแบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วมันไม่ดียังไงล่ะ ก็รักลูกอยากให้ลูกสบายใช่ไหมเหรอ นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ คือความขัดแย้งของการช่วยเหลือที่มาจากความหวังดีล้วน มันเป็นคำถามที่จี้ใจดำคนเป็นพ่อเป็นแม่มากๆเลยนะครับว่าไอ้สัญชาตญาณการปกป้องของเราเนี่ย มันกำลังย้อนกลับมาทำร้ายลูกทางอ้อมหรือเปล่ากำลังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลย แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การคิดไปเองนะครับ มันมีงานวิจัยรองรับชัดเจนเลย เขาพบว่าเวลาที่เด็กได้รับความช่วยเหลือทั้งๆที่ยังไม่ได้ร้องขอเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อใจเขาโดยตรงเลยนะ คือมันทำให้เขารู้สึกว่าสงสัยเราจะไม่เก่งพอ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ ครั้งต่อไปเขาก็จะไม่อยากพยายามทำอะไรยากๆด้วยตัวเองอีก เพื่อให้เห็นภาพตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยนะครับ อยากให้รู้จักกับคำว่า anti fragility หรือภาวะต้านทานความเปราะบาง คือมันเป็นแนวคิดที่ว่าของบางอย่างเนี่ยยิ่งเจอปัญหา ยิ่งเจอแรงกดดัน มันจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น คิดง่ายๆก็เหมือนการฉีดวัคซีนให้ร่างกายเรานั่นแหละครับ ให้เจอเชื้ออ่อนๆ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งมันตรงข้ามกับการเลี้ยงลูกแบบประคบประงมทุกฝีก้าวโดยสิ้นเชิงเลย ถ้าจะให้สรุปผลเสียของการเข้าไปแก้ปัญหาให้ทุกอย่างแบบชัดๆ เลยนะฮะ มันมีอยู่ สาม ข้อหลักๆ เลย หนึ่ง คือมันเหมือนส่งสารไปบอกลูกไกลๆว่า ลูกทำเองไม่ได้หรอก สอง คือมันพรากโอกาสในการเรียนรู้ทักษะชีวิตที่จำเป็นไปจากเขา และ สาม ซึ่งสำคัญมาก คือมันแย่งโอกาสที่เขาจะได้สร้างความมั่นใจจากการแก้ปัญหาได้สำเร็จด้วยตัวเองไป แล้วปัญหามันไม่ได้จบแค่ที่ตัวเด็กนะครับ ผลกระทบของมันเนี่ยมันเป็นเหมือนคลื่นที่กระจายออกไปเป็นวงกว้างกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรที่เราอาจจะมองไม่เห็นบ้าง มีงานศึกษาที่ชี้ชัดเลยนะครับว่ามันส่งผลต่อสุขภาพจิตของเด็กโดยตรงเลย คือพอไม่เคยต้องจัดการอะไรด้วยตัวเองใช่ไหมครับ ก็เลยขาดทักษะในการควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ แล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกเหมือนว่าชีวิตเรานี่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลย มันถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอกตลอดเวลา พอเจออะไรที่ไม่คาดฝันนิดหน่อยก็จะเปราะบางแล้วก็วิตกกังวลง่ายมาก แล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องในตำราหรือทฤษฎีนะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนจากความเจ็บปวดจริง ๆ ของคนคนหนึ่งเลยคำพูดจากผู้ใช้ Reddit คนนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า บาดแผลทางใจมันลึกแค่ไหน เวลาที่บทบาทมันกลับกัน ที่พ่อแม่กลับต้องมาพึ่งพิงลูกมากเกินไป และผลกระทบมันไปไกลถึงระดับสังคมเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเด็กคนหนึ่งเห็นว่าเพื่อนกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้รับความช่วยเหลือตลอดเวลาเลย สมองของเขาจะเริ่มประมวลผลแล้วก็สร้างข้อสรุปขึ้นมาเองว่า อ๋อ กลุ่มนี้คงไม่เก่งแน่ๆ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการสร้างอคติ การเหมารวม ที่มันอันตรายต่อสังคมในระยะยาว ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเราต้องแยกให้ออกว่าการช่วยเหลือเนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือการช่วยเหลือโดยตรง ก็คือเข้าไปบอกคำตอบเลย เข้าไปทำให้เลย ซึ่งแบบนี้มันจะสร้างการพึ่งพิง ส่วนอีกแบบคือการช่วยเหลือโดยอ้อม อันนี้คือการให้คำใบ้ การตั้งคำถามนำทาง แบบนี้แหละครับที่จะช่วยสร้างทักษะ และความมั่นใจให้เด็กได้ในระยะยาว ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการ แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือเด็กๆเองก็ซึมซับและทำซ้ำพฤติกรรมแบบนี้เหมือนกัน คือเขาจะให้ความช่วยเหลือแบบดีๆ ที่ช่วยสร้างทักษะเนี่ยกับเพื่อนที่เก่งอยู่แล้ว แต่พอเป็นเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ เขากลับเลือกที่จะช่วยแบบตรงๆ ที่มันบั่นทอนการเรียนรู้ซะงั้น กลายเป็นว่าพวกเขากำลังตอกย้ำความเหลื่อมล้ำให้มันมากขึ้นไปอีกโดยที่ไม่รู้ตัวเลย โอเค เราเห็นปัญหาเห็นผลกระทบกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า ก็คือ แล้วเราจะทำยังไงกันดี มาดูหนทางข้างหน้ากันครับว่า เราจะเปลี่ยนจากการปกป้องที่มากเกินไป มาเป็นการเสริมพลังให้ลูกๆของเราได้อย่างไร คำพูดนี้มันเหมือนเป็นการชวนให้เราปรับมุมมองเลยนะครับว่าบางทีหน้าที่ของพ่อแม่อาจจะไม่ใช่การคอยชี้นำทุกฝีก้าวแต่เป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกได้ลองผิดลองถูก ให้เขาได้เติบโตจากประสบการณ์ของเขาเอง และนี่คือเครื่องมือที่จับต้องได้จริงเลยครับ เป็น หก ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เราจะใช้นำทาง ให้ลูกแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แทนที่เราจะกระโดดเข้าไปทำให้ ลองใช้ framework นี้ดูครับ มันคือการสอนกระบวนการคิด ไม่ใช่การยื่นคำตอบให้ นอกจาก หก ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ยังมีกลยุทธ์อื่น ๆ ที่เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการสอนให้ลูกรู้จักประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเอง การให้ทางเลือกกับเขาเพื่อส่งเสริมความเป็นอิสระ หรือแม้แต่การทำให้เรื่องความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติธรรมดา เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ขอย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่า การที่เราถอยออกมา ไม่ได้แปลว่าเราทอดทิ้งลูกนะ ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเปลี่ยนบทบาทของเราครับ จากคนแก้ปัญหามาเป็นไกด์ที่คอยเดินอยู่ข้างๆ คอยให้คำปรึกษา ให้มุมมอง แต่ไม่ใช่คนที่ลงไปเล่นแทน ผมว่าคำพูดเนี้ยสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีที่สุดเลยครับ มันย้ำเตือนเราว่า อุปสรรคเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดทิ้งนะ แต่มันคือบันไดครับ คือเครื่องมือที่จะช่วยให้ลูกของเราได้ปีนป่ายไปสู่จุดที่สูงขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ได้คิดกันนะครับว่า จะเป็นยังไงถ้าความช่วยเหลือที่ดีที่สุดที่เราจะมอบให้ลูกได้เนี่ย มันคือการเว้นที่ว่างให้เขาได้ล้ม เพื่อให้เขาได้เรียนรู้วิธีที่จะลุกขึ้นยืนด้วยขาของตัวเองอย่างแท้จริง